บีบมะนาวก่อน เชี่ยคือแบบน่ากินเวอร์ คือแบบ สวัสดีครับพี่บ่าวแกเฟรนครับ วันนี้พามา กินอาหารทะเลที่ Fish Market นะ เดี๋ยวเดินตามเขาไปนะ มาครั้งแรกก็ไม่รู้ว่ามันไปทางไหน แต่กี้แต่ตะกี้ก็เห็นป้ายอยู่ก็แถวนี้ อากาศวันนี้ไม่หนาวมากนะครับ กำลังสบายสบาย เดี๋ยวไปหาอาหารซีฟู้ด กินกันนะครับ Fish Market ของซิดนีย์เป็น Fish Market ที่ใหญ่ที่สุด ในฝั่งซีกโลกใต้ของโลกนะครับ เดี๋ยวข้ามถนนฝั่งนู้นนะครับ อืมใกล้ถึงครับ เลี้ยวขวาไปดูกัน โอ้โห มันอยู่ญี่ปุ่นเลยบรรยากาศ วันนี้มีมากับพี่คนไทยครับ พี่ต้านะ อยู่นี่มาสามปีแล้วพี่ต้า เฮ้ยพี่ต้า หนีมาอยู่นี่สามปีได้ไหม ไม่กลับไทยแล้วครับ เราเดินไปดูกันครับ บรรยากาศคือแบบดีมากอ่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นอาหารสดนะ หอยนี่คือแบบโอ้ มันน่ากินมาก จะสู้หอยนางรมสุราษฎร์บ้านเราได้หรือเปล่า นางรม อันนี้คือผมน่าจะต้อง skip ก่อนนะ <laughs> ตอนนี้เอียนไม่ไหวแล้ว มีให้เลือกเยอะมากดูดิ ผมมีซาชิมิด้วยโอ้โคตรน่ากินนะ ดูเนื้อปลาทูน่า สุดยอด Australian lobster นะ มันใหญ่จริงอ่ะ อ๋อจากโบลัสก้าเหรอ King crab chili นี่กุ้งหวาน อันนี้ก็เหมือนแนวแบบที่ภูเก็ตอะครับ ก็คือ แถวหาดราไวย์อะแบบซื้อไปแล้วเขาทำอาหารให้ ก็จะมีซอสแบบซอสต่างๆ คือเราเลือกได้ซอส เอ็ก โอ ผัดแบบเผ็ดๆผัดอะไรอะไรอย่างเงี้ย โอ้ดู lobster น่ากินมาก ดูน่ากินเหมือนกันนะ มีกุ้ง มีปลา มีปลาหมึก กินอะไรดี lobster คือโคตรน่าสนใจ ผมน่าจะสั่งซีฟู้ดเคบับ Hi, I would like to have this one, please. One. Yeah, that here, please. อ่าซีฟู้ดเคบับน่ากินมาก ดูแบบดูแบบน่ากินจริงๆอ่ะ Oh my god โอ้น่ากิ น มีแบบน้องนกคือแบบมานั่งกินเป็นเพื่อนนะ มาชิมครับชิมมะนาวก่อน เชี่ยคือแบบน่ากินเวอร์ คือแบบ กุ้งอะโอ้ยเชี่ย <laughs> หลุดอ่ะ ออสเตรเลียก็แบบประหลาดอย่างหนึ่งอะเป็นประเทศที่ไม่เคยเขียนป้ายราคากับตู้น้ำเลยก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> หยิบมาแบบสี่ดอลลาร์อะไรเงี้ยเป็นร้อยอะ มากินแป้งหน่อยอยากกินแป้งเยี่ยมใจมาก โอ้ อันนี้สามชิ้นสิบสี่ดอล ดูดิ มาต่อครับเฮ้ยโอ้ยชิ้นใหญ่เวอร์ มากิน กินซูชิกันนะ ข้าวแบบน้อยมากอะดูน่ากินเลย อร่อย ลึกๆเรียบร้อยจ้ะ มันมาแล้วจ้ะนกผี นกมารอกิน lobster ของป้านะ มันขัดมือป้าแล้วป้าบอกเมื่อกี้
ฝากติดตามเพจ YouTube และ TikTok พี่บ่าว Guywayfarer ด้วยครับ สวัสดีครับ